สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ รถ Space Cab ตัวท็อปสุดนะครับ ก็จะมี 1.9 กับ 3.0 เกรด ZP ตัวนี้จะเป็น ก็คือมี 1.9 เกียร์ธรรมดา แล้วก็ 1.9 เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีให้เลือกก็คือ 3.0 มีเฉพาะเกียร์ธรรมดานะครับ มาชมครับว่ารถตัว ท็อปสุดตัว cab ของรุ่นนะมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับ วันนี้พาชมก็คือเป็นสีเทาแลมโบนะครับ ใหม่นะครับ Hi-Lander ยกสูงนะครับ ไฟหน้านะครับเป็น LED นะครับ พร้อมไฟ Daylight นะครับตัวนี้ครับ กระจังหน้าใหม่ที่ตัวกระจังก็คือเป็น Double Dimension นะครับนี่ครับ ก็สวยงามนะครับ พร้อมลาย cab bar ด้านข้างนะครับ แล้วก็กันชนหน้านะครับ ก็ดีไซน์สวยงามพร้อมไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ เป็น LED ให้แล้วนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ กรอบตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้ครับ ก็ถือว่า match กับตัวรถนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาชมล้อนะครับ ตัวนี้ครับของตัวนี้ก็คือเป็นรถยกสูง ก็ใส่ล้อที่ 18 นะครับ เป็นล้อ ปัดเงานะครับ ก็สวยงามมากครับ ตรงกลางก็จะเป็นดุมของอีซูซุนะครับ จานดิสเบรกใหญ่นะครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยาง 265 นะครับ 60 R18 นะครับ จากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถก็จะมีโป่งล้อใหญ่นะครับสัญลักษณ์ Hi-Lander นะครับ ด้านข้างนะครับ กระจกข้างจะเป็น two-tone นะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับพร้อมไฟเลี้ยวเป็น LED ก็คือมองตั้งแต่ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างได้เลยนะครับ บันไดข้างพร้อมอย่างนี้นะครับ มือจับนะครับก็จะเป็นโครเมียมจากโรงงานนะครับ แล้วก็จะพาชมภายในสวยๆของเจ้าตัว ZP ตัวนี้นะครับ ภายในก็จะเป็นแผงข้างหนังนะครับ ตะเข็บสีบลอนด์นะครับ แล้วก็ ที่พักแขนจะเป็นดำ glossy black นะครับ พร้อม central lock กระจกไฟฟ้า ปุ่มพับไฟฟ้านะครับ ภายในก็หรูหรานะครับ ตัวนี้ก็ถือเป็นตัวท็อปนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด คอนโซลกลางนะครับ ก็เป็นดำเงา glossy black สลับบรอนซ์นะครับ ก็สวยงามนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ตะเข็บสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็จะมีmultifunction พร้อม cruise control พร้อมนะครับ แล้วก็จะมี Push Start นะครับสำหรับรุ่นนี้ครับเพิ่มจากตัว Z ก็คือเป็น Push Start ให้นะครับแล้วก็เบาะหนังนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนัง แล้วก็เบาะ Coolmax นะครับนี่ครับ แล้วก็เป็นเบาะซึ่งปรับไฟฟ้านะครับคนนั่งนะครับภายในก็จะเป็นจอสัมผัสนะครับ พร้อม Navigator นะครับจอ 9 นิ้วนะครับตัวนี้ครับแอร์เป็นแบบ Piano Black นะครับก็คือจะเป็นแบบ ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาพร้อมช่องชาร์จเลยนะครับ แล้วก็จะพาชมนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของตัวรถนะครับสวยๆนะครับเป็นสีใหม่ก็คือเป็นสีเทาแลมโบนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็มาชมด้านท้ายของตัวรถนะครับ วันนี้เราพาชมถึง2คันนะครับ ไฟท้ายครับเป็นใหม่ที่ตัวกรอบเป็นสีเทานะครับนี่ครับ แล้วก็เป็นไฟ LED แบบ Duo Sonic LED ก็คือ2ดวงคู่นะครับสว่างแล้วก็เห็นได้ชัดนะครับกันชนท้ายแบบ Built-in นะครับตัวนี้ครับนี่ครับ เป็น two-tone นะครับนี่ครับแต่ตัวนี้เป็นที่ใส่กรอบป้ายนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Isuzu D-Max นะครับฝาท้ายก็ดีไซน์อย่างสวยงามพร้อมมือจับ โครเมียมแล้วก็มีกล้องหลังแบบ Built-in นะครับเมื่อใส่เกียร์ถอยนะครับภาพจากจอนี้ครับจะไปอยู่ที่ด้านหน้าของผู้ขับขี่เลยนะครับ สัญลักษณ์ ZP นะครับ นี่ครับตัวนี้ถือเป็นตัวท็อปสุดนะครับ DDI Blue Power นะครับไฟท้าย Duo Sonic LED นะครับ แล้วก็จะมาชมนะครับนอกจากมี ABS มี Airbag 2 ลูกแล้วนะครับลูกค้าจะได้เป็นไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็จะมีไล่ฝ้าหลังนะครับ แบบนี้เลยนะครับโป่งล้อใหญ่พร้อมล้อแม็กลายใหม่นะครับเป็นแบบปัดเงานะครับถือเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ล้อยาง Bridgestone นะครับตัวนี้พร้อมเลยนะครับ เรามีบันไดข้างพร้อมนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเปิดช่อง cab ให้ดูนิดนึงนะครับ cab ก็ถือว่ากว้างนะครับและนั่งสบายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่เก็บ ของแล้วก็เก็บเครื่องมือแม่แรงพร้อมนะครับด้านโน้นเก็บของได้นะครับ ถือว่ากว้างนะครับภายในครับ ภายในก็จะมีไฟส่องสว่างพร้อมลำโพง tweeter นะครับมีให้พร้อมนะครับ นี่ครับ เบาะหนังเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะ Coolmax นะครับตัวนี้ครับ วันนี้เราพาชมถึง2คันนะครับสีเดียวกันครับเทาแลมโบนะครับ นี่ครับ เป็นภายในนะครับ ก็อย่าลืมนะครับรุ่นนี้นะครับเรามีให้เลือกนะครับ 1.9 นะครับเกียร์ธรรมดา 1.9 เกียร์ออโต้แล้วก็ 3.0 มีเฉพาะเกียร์ธรรมดานะครับมีให้เลือกนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็จะพาชมในเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ ก็ พาชมเครื่องยนต์นะครับเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ นี่นะครับครับก็ภายในก็จะเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ 3.0 นะครับ VGS Turbo นะครับมี ABS นะครับ กรองอากาศนะครับตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ควบคุมทั้งหมดนะครับนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับพามาดูท่อนะครับนี่ครับท่อเป็นท่อสีส้มนะครับ ให้ดูร้อนแรงนะครับแล้วก็นี้เป็นหม้อน้ำนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่กรองฟิวส์นะครับ แล้วก็กรองดีเซลแล้วก็ อันนี้เป็นน้ำมัน power นะครับมีให้พร้อมนะครับก็ดีไซน์อย่างสวยงามนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ครับ เนี่ยครับ ก็พาชมกระจังหน้าสวยๆนะครับของตัวรถนะครับ D-Max Cab Hi-Lander 1.9 นะครับ นี่ครับ ก็พาชมด้านท้ายสวยๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ สนใจนะครับสั่งจองได้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของนะครับง่ายๆครับดาวน์เริ่มต้นเป็นแค่ 5% นะครับหรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์เบอร์มือถือแล้วก็ ID Line นะครับ 0814986781 ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ